พี่แบร์เป็นไงครับครึ่งปีหลังโปรเจกต์เราหนาแน่นเหมือนเดิม
ครับก็ ใช่ครับปิดเพิ่งปิดกล้องธี่หยดสามไปเองนะครับผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ ละครนะครับผมใจของเจ้าก็กำลังจะลงจอแล้วนะครับผมก็สิบเก้ามิถุนายนนี้ก็จะได้ชมกันผมเองก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นเพราะว่าจริงๆก็หลังจากละครเวทีแล้วก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรที่ที่ผ่านทางสายตาของคนดูเลยอะไรเงี้ย
เห็นวันก่อนตัว
ครับ
ไม่ไม่พี่แบร์พูดเหมือนกลัวคนลืมเลย
ฮะ
พูดเหมือนกลัวคนลืม
ผมก็รู้สึกว่าไม่ผมก็ไม่ได้ดูตัวเองในในในหน้าจอมากๆแล้วอะไรเงี้ยคือตอนที่เล่นละครเวทีอ่ะอยากลงไปดูละครเวทีอะไรเงี้ย
แต่ติดว่าเล่นอยู่เนาะ
ใช่แต่ติดว่าเล่นอยู่คนอื่นสามารถดูดูละครเวทีเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยเออแต่ว่าพอแบบเออใจของเจ้าจะลงแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับอยากอยากที่จะดูละคร
คือมันนับเป็นช่วงเวลาก็คือประมาณกี่ปีสี่ปีได้ไหมคะพี่แบร์ที่ที่ไม่ได้ละคร
ที่ไม่ที่ไม่ได้อยู่หน้าจอ
ปี
ประมาณสองสองปี
ปีครึ่ง
ปีครึ่งปีครึ่งครับ
แสดงว่ามีความเคลิบเขินถ้าเห็นเราผ่านหน้าจอทีวีนอกจากโฆษณาแล้วอ่ะหมายถึงแต่ก่อนอ่ะ
เออ ก็ ก็ก็ตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นอะไรเงี้ยแบบเอออยากอยากดูว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคือคือเท่าที่ดู teaser มาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเออละครเรื่องนี้มันมันรู้สึกกระตุ้นกระตุ้นความอยากที่จะดูละคร ให้กับตัวเองมากๆเพราะว่าคือเรื่องมันสนุกอยู่แล้วนะครับแล้วพอแบบยิ่งทำออกมาแบบคิงตัดต่อแบบออกมาอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้คนดูได้ดูเร็วๆเรื่องนี้อะไรเงี้ย
แสดงว่าในอันนี้พูดในฐานะคนดูคนอยากดู
ใช่ใช่ใช่
ปกติเราดูละครเราบ่อยไหมครับ
มันมันมันต้องสนุก
ดูละครตัวเองบ่อยไหม
ไม่ไม่ค่อยครับคือก็ดูบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบมานั่งดูตลอด เพราะบางทีก็ดูก็จะจับผิด
อ๋อ
อ่าจะเป็นแบบสายจับผิดมากกว่า enjoy เกินไปอะไรเงี้ย
ไม่เขินไม่ไม่แบบไม่ฟินไม่จิ้น
นิดหน่อยแต่ดูคนอื่นฟินกว่า
อ๋อ
ดูคนอื่นเล่นฟินกว่า
เป็นไงดูไม่แก้เข้าข้างหรือว่าดูว่า
ดูไหมแก
หรือว่าดูไม่แก้เขาสมมติไม่แก้นั่งดูด้วยเขาจะแบบว่า
โอ้แม่ก็จะชมตลอดแหละครับลูกชายเล่นผิดเล่นถูกแม่ก็ชมครับ
ซึ่งเราก็นั่งงงอยู่นั่นแหละว่าตรงไหนผิด
ใช่ก็จะแบบ
แสดงว่าเรื่องนี้คือตั้งตารอดูเหมือนกัน
ตั้งตารอดูมากเหมือนกัน
อ่ะแต่เห็นภาพแรกธี่หยดออกมาแล้ว
อืม
แน่นเหมือนเดิมเลย
ครับ
หรือว่าแน่นกว่าเดิมคะ
ก็พยายามให้มันแน่นกว่าเดิม
โอ้ แค่ภาพเดียวก็คือแบบสะเทือนโซเชียลอยู่นะ
ครับ ผ่านมา ก็ถ้าว่าไปก็ผ่านมาปีกว่าๆใช่ไหมฮะที่หลังจากธี่หยดสองจบไปอะไรเงี้ยก็มีเวลาได้ได้พัฒนาตัวละครไปพร้อมๆกับทีมงานอะไรเงี้ย
แต่แต่มันกลายเป็นว่าพอภาพแรกออกมาคนก็คาดหวังแล้วว่าในหนังมันจะต้องแบบ อืม
พี่ยักษ์พี่ยักษ์ส่งชื่ออะไรเงี้ย
อะไรยักษ์
นะฮะกล้ามยักษ์
กาม
อ่า
เออผมเชื่อว่านะครับผมธี่หยดสามเนี่ยยังจะเรียกว่าถูกใจคนดูอยู่
อืม
นะครับผมเพราะว่าภาคหนึ่งเราก็เอา case เอา case study มาจากนิยายเนาะจากเรื่องเล่าเลยภาคสองก็เอา case study มาจากภาคหนึ่งภาคสามเหมือนกันครับเราเอาความรู้ทุกอย่างที่เราได้เรียนรู้เนี่ยจากจากทั้งคนดูจากทั้งเสียงตอบรับนะฮะจากตัวหนังเนี่ยมาพัฒนาต่อแล้วผมก็เชื่อว่าภาคสามของธี่หยดจะทำให้แบบคนดูรู้สึกแบบเออมันมันต้องอย่างนี้สิวะมันต้องอย่างนี้สิวะอะไรเงี้ยอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งพอ
แล้วเด็กรู้สึกไงว่ามันมีคำว่าดาด่วนหลายคนบอกว่ามันมันแบบปุ๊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 บมันเออ
เออ มันด่วนจริงไหม
บอกว่าเรียกว่าตีเหล็กก็ตีตอนมันร้อนใช่ไหมฮะเออเพราะเพราะว่าผมเองก็รู้สึกว่าเว ลาไปไหนมาไหนอะครับคนดูจะรู้สึกจดจำพี่ยักษ์ นะครับแบบถ้าใครรู้สึกว่าณเดชน์เขาจะไม่เรียกณเดชน์หรอกเขาจะเรียกพี่ยักษ์ตลอดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออแบบเราก็มีแต่คนถามว่าภาคสามมีไหมครับจะเป็นยังไงบอกได้ไหมอะไรเงี้ยรู้สึกว่าคนที่แบบผ่านไปผ่านมาในชีวิตเนี่ยมีคนแบบอยากที่จะดูภาคสามกันเยอะมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นเรื่องที่ดี
ซึ่งพอปิดกล้องปุ๊บก็เลื่อนฉายให้มันเร็วขึ้นด้วย
ใช่ครับ ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นเรื่องของทางทาง marketing หรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาเขาเลื่อนฉายเพราะตอนแรกจะเป็นเดือนตุลากลางกลางเดือนอะไรเงี้ยครับแต่ก็เลื่อนฉายอาจจะเป็นเรื่องของโรงด้วยครับโรงภาพยนตร์ นะครับ
แล้วคนก็เลยรู้สึกว่าแบบโอ๊ยเลื่อนเร็วมากเลยนะคะตัดต่อทัน
ใช่ ตัดต่อทันครับเพราะนี่ก็ระหว่างที่ถ่ายทำกันไปเขาก็ไปตัดต่อทำ ซี จี อะไรให้แบบเรียบร้อย
อย่างเมื่อกี้ณเดชน์บอกว่าไม่เห็นเราหน้าจอทีวี
ครับ
แต่หน้าจอโซเชียลเห็นณเดชน์ได้
ตามทุ่งนาตามโซเชียลตามถนน
ตามทุ่งนาตามริม ในซอยอะไรอย่างเงี้ย
หลังพี่วินบ้าง
เออ
เราไปทำอะไรนั่นนั่นเราจริงไหมหรือว่าเป็นแค่คนโคบเรา
เอ ไอ หรือเปล่าเอไอ
เอไอ เหรอ ไม่ก็ก็ก็ผมจริงๆนี่แหละครับก็ก็ระหว่างที่ คือไม่ใช่ว่าไม่เห็นในหน้าจอแต่ไม่มีงานทำเลยคือมันก็ยังแบบยังต้องทำงานอยู่ยังต้องแบบเออแบบทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา
อย่างเวลาเราไปแบบริมท้องนาริมถนนเวลาคนตะโกนเรียกเรามัน มันมีความเอ๊ะรู้สึกว่าอุ๊ยเขาจำเราได้ด้วยเหรอหรือว่า เราสับปลอมตัวมา
เราผมก็แบบไม่ได้ปลอมตัวอะไรเงี้ยก็ ก็ไปท่งๆอะไรเงี้ยครับ เวลาเขาเจอก็ก็ทักทายอะไรเงี้ยครับส่วนส่วนใหญ่ก็บางคนแค่มองหน้าแล้วก็เขาหยักคิ้วให้อย่างเงี้ยเออ
อ๋อถึงขั้นนี้แล้วเหรอโอ้รู้จักกันมานาน
ใช่ครับ แค่แบบ อย่างนี้ผมก็เออ
เขินไหมอะเวลาที่แบบคนเจอเพราะเจอ
ฮะ มันขำพี่ขำ
เพราะเจอในแต่ละลุคที่แบบโอ้
เหมือนเจอแบบบางทีเจอพี่วินอย่างเงี้ยถ่ายทุกรอบ ถ่ายทุกรอบเขาบอกขอถ่ายนะขอถ่ายหน่อย
เออ
เอฟ ซี รอ เอฟ ซี รอ
เออ
แล้วเขาลดราคาให้ไหมครับ
ฮะ
ลดราคาให้ไหม
ไม่ลดครับ
เต็มเต็ม
ห้าสิบบาทถ้วน
เราต้องมีคิดคอนเทนต์ให้เขาไหมคะว่าวันนี้อยากถ่ายแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ไม่มีครับเขาเขาดีเขาคิดเองเขาเลยบอกว่าเนี่ยสัมภาษณ์เป็นอย่างงู้นไปไหนมาทำไมหายหน้าหายตาทักทาย เอฟ ซี หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมจริงๆเรารู้สึกไงบ้างหลายคนให้พื้นที่ความเป็นส่วนตัวของเราไม่เข้ามาแบบว่ารุมทึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออผมว่า ผมว่าคนผมว่าก็ก็เป็นเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็คงแบบคือบางคนเขาก็อยากจะเข้ามาแหละแต่ว่าเราอาจจะอยู่ใน เอ่อสภาวะที่ไม่เหมาะสมกินข้าวอยู่ทำงานอยู่หรือว่าถ่ายทำอะไรบางอย่างที่มันยังต้องเก็บเป็นความลับอยู่อะไรเงี้ยก็ปฏิเสธก็บอกเขาไปความจริงโดยตรงอะไรเงี้ยว่าอันไหนได้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเสร็จแล้วหรือว่าจะทำภารกิจอะไรเสร็จแล้วเราก็ถ้าเขายังอยู่เราก็แบบอ่ะ ถ่ายรูปไหมครับอะไรเงี้ยครับ
คน
แต่เวลาถ้าเราไปกับยาย่าสองคนนี้คือเขาก็ไม่เข้ามาแบบว่า
ก็เข้ามานะครับ
พี่แบร์คนคนยกให้เป็นแบบเทวดาเดินดินเข้าถึงหน้า
ไม่นะครับผมผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็ก็คงแบบอยากใช้ชีวิตแบบ แบบติดดินที่สุดธรรมดาที่สุดอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามัน มันเป็นสิ่งที่แบบเราอะโหยหาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะบางทีเราอยู่ในสภาวะที่ต้องสวยต้องหล่อตลอดเวลา การที่เราได้มาเป็นตัวของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึงสายตาของคนที่อยู่ข้างนอกตลอดเวลา มันก็เป็นการพักผ่อนจิตใจแล้วก็ความเครียดความกดดันเกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันผมว่าผมว่าการที่เราเป็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็น holiday ของของเราแล้วกันในในในสถานที่เราอยู่เช่นกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องยาย่า
ยาย่าเขาเป็นคน
ใส่ใจสงสัยเรื่องชาวบ้านอะไรเงี้ยก่อนหน้านี้เขาบอกเขาเป็น
ใส่ใจ ทุกเรื่อง
ใส่ใจเรื่องชาวบ้าน
คนพูดเอง
สทร
ใช่ สนใจและสงสัย
สทรสทร
น้องเออน้องน้องบอก
อ๋อเหรอ
ใส่ใจทุกเรื่อง
น้องบอกว่าน้องเป็นคนใส่ใจเออ
ไม่ใช่เป็นคนใส่ใจเป็นคนใส่ใจ ใส่ใจ
ใส่ใจทุกเรื่อง
แต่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 ใส่ใส่ใจเรื่องคนอื่นนี่ไม่ทราบเหมือนกัน
<laughs>
เขาบอกว่าชอบอัปเดตเรื่อง
น้องบอกเองน้องบอก
อ๋อ ไม่
คือ
คือผมเชื่อว่าเวลาสาวๆอยู่ด้วยกันเนี่ยนะฮะก็ไม่น่าจะได้คุยเรื่องของกันและกันนะครับคุยคุยเรื่องของเขาและเธอคนอื่น อะไรประมาณนี้แล้วผมก็ชอบฟังมากเลยเวลาเขาเมาส์กันอะไรไหนไหนเล่าเล่าใหม่ซิเล่าใหม่ซิอะไรเงี้ย สนุกดีครับสนุกดี
เขามีเอาความใส่ใจของเรื่องของคนอื่นมามาลงที่เราบ้างไหมคะ
ก็เราก็มีเรื่องอะไรของคนอื่นเราก็จะอัปเดตให้กันฟัง เพื่อเป็นองค์ความรู้ครับเป็นวิกิพีเดียให้
เออ
แล้วเราตามเขาทันไหมครับเพราะว่าห้านาทีอาจจะแปดเรื่องอย่างเงี้ย
กับชีวิต ฮะ
ห้านาทีแปดเรื่องมีมีเกิดขึ้นกับชีวิตเราบ้างไหม
เอ่อ ก็ก็ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยนะครับหมายถึงว่า หมายถึงว่ายังไงนะ
หมายถึงเวลาผู้หญิงเมาส์กันไงแบบว่า
เรื่องมันเปลี่ยนเยอะเออ
อ๋อต้องตามให้ทันต้องตามให้ทันใช่ไหมใช่เราต้องเราต้องเราต้องมีสติครับ ต้องมีสติ
เหมือนเหมือน
ต้องดูสายตาด้วยว่าพูดถึงฉันอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
อ่า
บอกว่าพี่ณเดชน์มักจะเขาบอกว่ายังไงไหนเล่าซิอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จริง
อ่า
ครับจริงเพราะผมจะจะโฟกัสอย่างอื่น
ไหม
กินอยู่ก็กินกินกินแล้วพอเขาเล่าไปแล้วเขาเริ่มแบบมีเสียงแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะรู้ด้วยว่าพูดถึงเรื่องอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ซึ่งณเดชน์ก็เป็นคนใส่ใจเหมือนกัน
เป็นคนใส่ใจเรื่องคนอื่น ใช่
แต่เราก็มีแหล่งข่าวที่ดีอย่างอายาย่ามาคอยอัปเดต
ครับผมเป็นเหมือนเอ่อถังขยะใน Windows ครับ พอพออัปเดตวันหนึงก็กดลบแล้วก็ลืมแล้ว
โอเคนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ